อ.ตฤณห์ฟาดกลับแรงไม่รับคำขอโทษหมอบีลั่นอย่าเล่นบทเป็นเหยื่อคนแรกที่ควรขอโทษไม่ใช่ตนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของหมอบีนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลซึ่งได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจเป็นเวลานานกว่า6ชั่วโมงโดยเจ้าตัวเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกถึงสิ่งที่อยากกล่าวคือตนเองนั้นอยากขอโทษดร.ตฤณ โพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรหากเคยพูดจาไม่ดีใส่โดยเจ้าตัวอ้างว่าเพิ่งได้รับทราบข้อมูลหลังจากได้ดูเทปรายการหนึ่งก่อนเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ของคืนที่ผ่านมาคือวันนี้ผมได้เอาเอกสารที่เหลือที่ได้บอกตำรวจไว้เนี่ยเอามาให้แล้วก็พร้อมกับให้ถ้อยคำเพิ่มเติมเป็นเรื่องแรกแล้วกันเนาะสิ่งที่อยากบอกเรื่องแรกที่อยากจะบอกเลยขอออกมาขอโทษดร.ตฤณซึ่งวันที่11สิงหาคมผมเพิ่งได้ยินได้ฟังจากที่ท่านอาจารย์พูดไว้ในรายการว่าผมไปทำอะไรสักอย่างหรือพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้ดร.ตฤณแกแบบไม่โอเคผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ถ้าผมได้พูดจาไปแล้วมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่ดูไม่ดีผมต้องกราบขอโทษและขออภัยขออโหสิกรรมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรแต่ยังไงขอโทษไว้ก่อนแล้วกันที่ผมไปทำหรือพูดอะไรไม่ดีขออภัยและขออโหสิกรรมอาจารย์มาณที่นี้ด้วยอย่างไรก็ดีต่อมาคุณพุทธอภิวรรณผู้ประกาศข่าวช่อง 8 ได้อัปเดตสถานการณ์อีกครั้งด้วยการวิดีโอคอลไปพูดคุยกับดร.ตฤณซึ่งอีกฝ่ายไม่รอช้ารีบวิเคราะห์ถึงปมเคลื่อนไหวล่าสุดของหมอบีที่ออกมากล่าวขอโทษผ่านสื่อนั้นวิเคราะห์สดๆแล้วน่าจะเป็นการจงใจเบี่ยงประเด็นให้เป็นเรื่องส่วนตัวทั้งที่บุคคลกลุ่มแรกที่นายบีควรไปขอโทษคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่ออกมายกมือไหว้ขอโทษตนแบบนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์สดๆเลยนะคนแรกที่ควรขอโทษคือประชาชนที่เขาบริจาคเงินซึ่งคุณหมอบีอาจจะนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์การออกมาหลังจากให้ปากคำกองปราบคำแรกคือมาขอโทษผมเพราะคุณกลัวสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่ากล่าวจบประโยคข้างต้นอาจารย์ตินยังย้ำถึงประโยคที่หมอบีขออโหสิกรรมกับตนนั้นก็ไม่ต้องมาอโหสิใดๆกันทั้งสิ้นเพราะไม่ได้มีกรรมอะไรต่อกันแต่ที่อาจารย์ตินต้องลงมาเล่นเองนั้นเจ้าตัวยืนกรานชัดเจนเพราะเรื่องนี้เป็นอาชญากรรมย้ำว่าไม่ต้องขอโทษตนเพราะคนที่ควรไปขอโทษคือคนที่ถูกเอาเงินไปคนที่เดือดร้อนจากการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นต่างหากดร.ตฤณยังย้ำด้วยว่าตนเองไม่ได้เดือดร้อนเหมือนกับคนที่บริจาคเงินแต่กำลังจะเดือดร้อนตอนนี้หลังจากที่หมอบีให้ปากคำเสร็จแล้วจู่ๆมาพูดกับสื่อคำแรกด้วยการขอโทษนักอาชญาวิทยาอย่างตนเองมากกว่าเพราะอาจทำให้คนอื่นที่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นอาจเข้าใจผิดได้ว่าเป็นปมขัดแย้งระหว่างคนสองคนทั้งที่ความจริงไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ที่ต้องออกมาเพราะต้องการปกป้องและป้องกันสังคมจากคนประเภทนี้นั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ